สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็อยู่กับช่องเซียนไทบ้านกันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเหรียญเก่าหายาก เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับจังหวัดเพชรบุรีอันนี้เป็นเหรียญรุ่น2ของท่านนะครับสร้างปี69นี้นะครับพศจะอยู่ตรงนี้นะ จะเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกนะครับเนี่ยข้างกระบอกแบบนี้ นะครับแล้วก็เป็นห่วงเชื่อมนะครับนี่คือทองแดง เกือบ100 ปีนะครับทองแดงอายุเกือบ100 ปีอ่ะในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูกันนะเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเราเจอเราก็ดูที่หน้าก่อนเลยนะเพื่อนๆ หน้าตาของ เหรียญรุ่นนี้นะครับหน้าหลวงพ่อนี้จะคมนะครับจะนูนคมตาลึกมากนะครับเพื่อนๆ ยังไงเดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆช่างนะครับจะแกะเหรียญได้แบบว่าคมลึกมากๆนะโดยเฉพาะในตาของหลวงพ่อนะครับเนี่ย ต้องคมแบบนี้เลยนะครับนะตาลึกๆนะหน้ารายละเอียดของหน้านะครับก็จะเป็นนูนแต่เป็นนูนต่ำนะครับที่มีความคมมากๆนะเพื่อนๆมีความคมมากๆนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมนะเพื่อนๆ เหรียญนี้นะครับหากถ้าเกิดเราปัดฝุ่น นะถ้าเกิดผมปัดฝุ่นหรือว่าล้างเหล่านี้ออกนะครับ จะทำให้ตานี่ดูลึกมากแต่ว่าผมไม่ทำนะครับเดี๋ยวจะทำให้เสียความเดิมของพระนะ เข้ามาแบบไหนผมก็จะเก็บแบบนั้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูความคมดูใบหน้าสิครับ คือจะลึกมากๆนะเพื่อนๆนะลึกลึกจริงๆนะครับเนี่ย นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ย ดูความคมของใบหน้า แบบนี้นะเพื่อนๆเหรียญมีมิติจริงๆนะ อ่ะ เนี่ยดูแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อไปก็ดูพวกเนี่ยครับเส้นสายรายละเอียดเกี่ยวกับการแกะบล็อกแม่พิมพ์ของช่างนะครับ ช่างจะแกะบล็อกได้คมจริงๆนะครับดูดอกไม้ตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหม เขาจะแกะได้คมนะครับเป็นเหรียญที่มีมิติมากๆนะครับแล้วก็ผิวเหรียญจะเรียบตึง นะเรียบตึง เนี่ยรวงข้าวเนี่ยครับเห็นไหมเส้นเนี่ยเรียวพลิ้วสวยคมเนี่ย เม็ดเหล่านี้ครับเป็นเม็ดๆเลยเนี่ยเม็ดกลมๆเนี่ย คมๆแบบนี้นะครับ นะ เนี่ยเห็นไหม เขาจะมีความคมมากๆนะเพื่อนๆ เนี่ยจะมีมิติ จะมีเส้นซ้อนเหล่านี้ครับนะ เป็นการแกะบล็อกแม่พิมพ์ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยคมจะคมนะ อ่ะ เนี่ยครับดูความคมของเหรียญนะครับเป็นเหรียญยุคเก่านะ เนี่ยอย่างเช่นคำว่าพศนี่นะครับเห็นไหมเขาจะติดคมตัวหนังสือใจใหญ่ๆหน่อยนะครับแต่ว่าติดคมๆนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คมๆเลยต้องคมแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ผ่านการใช้มาบ้างนะครับทำให้ความคมจะหายไปบ้างนะแต่ว่ารายละเอียดความตึงผิวเหล่านี้ก็ยังมองเห็นเนี่ยครับเห็นไหมเส้นเหล่านี้ เนี่ยมีเส้นเนื้อเกินนะเส้นเนื้อเกิน ติดคมๆนะครับเนี่ยปีที่สร้างก็คือปี69นะเพื่อนๆ เนี่ยปี69นี่ปี69นะครับเนี่ยเลข9เลข6เลข6อาจจะติดเบอร์หน่อยแต่ว่าความคม ยังมีให้เห็นอยู่ เนี่ย นะอันนี้ด้านหน้านะครับเพื่อนๆด้านหลัง เนี่ยก็ต้องดูความคมเหมือนกันนะเพื่อนๆอันนี้เป็นยันนะครับ เนี่ยความคมเนี่ยเส้นเหล่านี้ครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะติดเนื้อเกินเนี่ยติดคมชัด เป็นเส้นคมชัด ผิวเหรียญก็จะตึงๆนะ เนี่ยผิวเหรียญติดตึงๆ ทองแดงเขาก็จะเป็นเหมือนทองแดงแบบทองแดงเถื่อนนะเพื่อนๆเพราะว่าอายุเขาอะจะ100 ปีแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเนื้อทองแดงจะเป็นทองแดงจ๋าเลยแถวนี้นะครับคือผ่านการใช้นะครับ แล้วก็เนี่ยความตึงผิวเนี่ยยันเนี่ยติดคมชัดเนี่ยยันติดคมชัดเลย เนี่ย บางเหรียญนะครับก็จะมียันขยื่นขยื่นหน่อยนะให้เราเห็นก็จะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายนะครับเนี่ยยันขยื่นขยื่นหน่อยแบบนี้ก็มี นะ ทีนี้ขอบนะครับอันนี้เป็นขอบกระบอกนะเนี่ยขอบกระบอก เนี่ยเวลาเขาปั๊มอัดในกระบอกนะเพื่อนๆมันก็จะมีเนื้อเกิน เนี่ยเนื้อเกินแบบนี้นะเนี่ยเนื้อขอบปลิ้นแบบเนี้ย แต่ไม่ได้ปลิ้นเหมือนกันทุกเหรียญนะเพื่อนๆมันปลิ้นเป็นธรรมชาติแล้วแต่ว่าจะปลิ้นยังไงนะเพราะว่าเวลาอัดเข้าไปในกระบอกแล้วปั๊มลงนะครับการปลิ้นเหล่านี้มันจะไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะบางทีมันก็จะสเปะสปะ ไปในแต่ละเหรียญจะไม่เหมือนกันนะครับ นะเนี่ย มันจะมีรอยปลิ้นแล้วก็ บางเหรียญนะครับซึ่ง เขาตัดเหรียญมาไม่เต็มกระบอกนะครับเวลาปั๊มไปก็จะไม่สุดกระบอกก็มีนะเนี่ย ตอนนี้สนิมกินไปหน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆนะเนี่ยบางทีก็จะปลิ้นหน้าก็มีนะเพื่อนๆมีทั้งปลิ้นหน้าและปลิ้นหลังนะเนี่ยเห็นไหม เขาจะปลิ้นมาด้านหน้าเวลาปั๊มข้างกระบอกนะครับ ปั๊มลงไปในกระบอกมันจะปลิ้นไปได้ทุกทิศทางนะได้ทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้คือขอบกระบอกเห็นไหม มันจะเรียบๆแบบนี้เลยนะเพราะมันอัดกับกระบอกนะเพื่อนๆเนี่ยมันจะเรียบๆนะเรียบๆจะไม่มีรอย เขาเรียกว่าจะไม่มีรอยตัดนะ จะไม่มีรอยตัดเพราะว่ามันเต็มกระบอกแล้วอันนี้เหรียญนี้ปลิ้นหน้าครับเพื่อนๆปลิ้นมาตรงนี้นะ บางเหรียญก็จะ ปิ้นหลังปิ้นหน้าเป็นไปได้หมดนะครับ แล้วก็ห่วงเนี่ยจะเป็นห่วงเชื่อมนะจะเป็นห่วงเชื่อมแบบนี้ จะไม่มีหูในตัวนะครับหูเนี่ยต้องเอามาเชื่อมทีหลังหลังจากที่สร้างนะครับเนี่ยเป็นห่วงเชื่อมอันนี้ก็จะมีปลิ้นเขาเรียกปลิ้นหลังมีทั้งปลิ้นหลังและ ปลิ้นหน้านะเนี่ยครับปลิ้นหน้าแบบนี้ นะครับสิ่งสำคัญนะครับเหรียญรุ่นนี้เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะ อันนี้คือ เห็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับบางทีก็อาจจะชี้ขาดได้เลยนะสำหรับความคิดของผมนะความคิดของผม ถ้าสังเกตดีๆนะครับเพื่อนๆดูสังเกตดูพื้นเหรียญ เหล่านี้ให้ดีนะครับเนี่ยพื้นเหรียญองค์หลวงพ่อนะครับข้างๆศีรษะข้างๆแก้มนี่นะครับแล้วก็บริเวณแถวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆส่องใส่ไฟแบบเอียงๆใส่ไฟนิดนึงนะครับเพื่อนๆจะเห็นอะไรไหม เหรียญเขาจะเหมือนย่นนะเพื่อนๆเนี่ย พื้นเหรียญแบบนี้มันคล้ายๆเหรียญย่นคล้ายๆหนังช้างนะเพื่อนๆ เนี่ย ผมสังเกตเห็นในหลายเหรียญแล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า จุดเหล่านี้ครับถ้าเราจำได้นะ ถือเป็นจุดชี้ขาดได้ ในระดับ หนึ่งที่ดีเลยนะครับเนี่ยผิวจะเป็น ย่นๆแบบนี้ เนี่ยย่นๆแบบนี้ ของเหรียญรุ่น2นะเพื่อนๆนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับไฟหน่อยหนึ่ง อ่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผิวเขาจะย่นๆแบบนี้ นี่คือธรรมชาติของ เหรียญรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับเอาไปดูต่อยอดนะเอาไปดูต่อยอดได้นะเพื่อนๆเนี่ย ย่นๆนะ อ่ะ ด้านหลังมีไหมก็มีเล็กน้อยนะเพื่อนๆเนี่ยย่นๆแบบนี้ เนี่ยแต่ดูด้านหน้าจะเห็นได้ชัดกว่าเนี่ยย่นๆแบบนี้ นะสำหรับ ใครนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตามกดเป็น FC นะครับกันไว้หน่อยนะครับนะเราจะได้มาดูพระกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมีอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับช่องเซียนไทบ้านก็ หลักๆเลยให้บริการทั้งรับเช่าให้เช่าพระเครื่องนะครับใครมีก็ติดต่อมาได้ ทางหน้าจอนี้นะครับจะมี ID Line หรือสแกน QR Code หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับชื่อเซียนไทบ้านชื่อเดียวกันกับช่องนะครับ